ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แพทก็จะเอาเศษไม้นะคะ ที่คือเป็นเศษไม้ที่ก่อสร้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วมันเหลือเนาะค่ะ แพทก็เลยจะเอามาเฮ็ดเป็นแปลงผักนะคะ เนี่ยค่ะ จะเอาไปล้อมเฮ็ดเป็นแปลงผักนะคะ ก็คือเราเสียดายไม้เนาะค่ะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวแพทจะพาไปชมนะคะ อันนี้ก็คือสวนผักที่แพทจะปลูกเป็นผักสวนครัวต่างๆเนาะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ กำลังจะเริ่มเฮ็ดแปลงผักนะคะ เนี่ยค่ะ เพชรก็จะหาเศษไม้จั่งซี้นะคะ ค่ะ เราก็เอาลงจัดเป็นแถวนะคะ ให้เป็นรั้วค่ะ ใช้ประโยชน์ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เศษไม้ที่สร้างก่อสร้างบ้านสวนนี่ล่ะค่ะ ก็คือมันเหลือนะคะ เศษต่างๆเนาะค่ะ เราก็มาเฮ็ดจัดเป็นแปลงผักนะคะ ดีไซน์แปลงผักค่ะ เดี๋ยวก็หาปลูกผักต่างๆเดี๋ยวก็สิ แพทจะให้ชมอีกรอบนึงเนาะ
ร้อยเดียวครับ
ค่ะ พอดีอยู่สวนเนาะค่ะ ก็คือมันเป็นดินเหนียวนะคะ ที่นี่แพทก็เลยจะยกสูงสูงขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็เอาดินปลูกกับเศษใบไม้มาผสมกันนะคะ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวเนาะค่ะ แพทก็ยกแปลงสูง อ่า ไม้ตัวนี้ก็ยึดโดยการใส่ดินเหนียวนี่แหละค่ะ ยึดให้เขาอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เศษไม้เราก็สามารถมาเฮ็ดเป็นแปลงได้เด้อค่ะ แปลงผักสวยๆนะคะ ใช้ไม้เศษไม้ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ บ่ได้ไปหาซื้อเนาะ เป็นการประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเศษไม้เนาะค่ะ ตัวนี้ แพทก็เอามาเฮ็ดเป็นเนี่ยค่ะ ล้อมเป็นแปลงผักไว้เนาะค่ะ คือเราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้เนาะค่ะ ดีกว่าเอาไปทิ้งหรือเฮ็ดอย่างอื่นที่มัน หรือทิ้งไว้น่ะค่ะ ดีกว่าปล่อยไว้ให้ปลวกขึ้นเนาะ เราก็เอามาเฮ็ดเป็นแบบนี้ค่ะ แปลงผักสวยๆเนาะค่ะ เศษไม้ก็เอามาต่อต่อกันได้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ แพทก็ตอนนี้แพทเตรียมยังบ่ทันได้เตรียมดินใส่ในตัวกระบะแปลงผักเนาะค่ะ ก็เฮ็ดอ้อมไว้ก่อนเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก้อนอิฐก็เอามาเฮ็ดเป็นทางเดินเนาะค่ะ อันนี้อยู่ใต้ซุ้มเสาวรสนะคะ อันนี้ซุ้มที่สองเนาะค่ะ ข้าง ข้างล่างแพทก็จะปลูกผักนะคะ กำลังเฮ็ดทยอยเฮ็ดเรื่อยๆนะคะ ปรับปรุงพื้นที่แปลงปลูกผักเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้นมะเขือเทศเนาะค่ะ แพทก็เพิ่งเอาลงใส่หลุมปลูกเนาะค่ะ เพราะว่ากล้าไว้น่าจะได้สองสัปดาห์แล้วนะคะ คราวเดียวค่ะ ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ต้นสวยดีค่ะ อันนี้ก็ต้นมะเขือเนาะค่ะ ก็ปลูกมื้อวานนะคะ กับแม่ ทยอยเฮ็ดเรื่อยๆค่ะ แพทอยากปรับปรุงสวนให้สวยงาม คือเข้ามาในสวนแล้วก็มีความสุขนะคะ อันนี้ก็หลุมที่ปลูกข้าวโพดไว้ค่ะ ปลูกพร้อมกันกับบักเขือค่ะ ก็ใช้เมล็ดเพาะลงเลยค่ะ บ่ได้เอาลงในถาดเพาะกล้าเนาะค่ะ แพทก็เอาหยอดเมล็ดลงในหลุมเลยค่ะ ค่ะ แพทก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะ เศษไม้มีประโยชน์มากเลยเด้อค่ะ เรามาเฮ็ดเป็นแปลงผักสวยๆนะคะ ดีไซน์เฮ็ดเป็นแปลงผักปลูกต่างๆเนาะค่ะ ปลูกผักต่างๆได้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับแพทเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ